มาแล้วครับผม <laughs> มาแล้วครับผมหนึ่งตัวครับผมปลาช่อนอุบลครับผมปลาช่อนอุบลครับสวยๆครับผม เชฟกระทะเหล็กผักผักบุ้งไฟแดงใช่ไหมอ๋อไม่ใช่
นี่กับเกาคือกันวันนี้
อันนี้อันนี้หมอครับผม
อืมหมอหลายเนาะ
เจอหมอกระเทียมครับผมเอ่อต้องลองครับต้องลอง
หมอบ่นี่
อืม
หมออันนี้หมอ
ไปเข่ง
ครับผม มีมีมีตัวนี้เก๋าแล้วก็หมอ
อันนู้นเก๋า
อืม
ตัวนี้เคียงบ่นี่
โอเค
นี่ตัวนี้ไปเข่ง
อ่ะอันนี้ อันนี้ก็เข็ง
อันนี้เมนูอะไรครับผม
นึ่งมะนาว
ไอ้ยาเชฟกระทะเลยบอกมึงมะนาวครับผม ไปแล้วครับ เตรียมแล้วครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปหาปลากันแบบ
แล้วลูกทุ่ง
ไม่ตกปลานะ เราแบบพื้นๆบ้านมั่งวันนี้ เปลี่ยนอารมณ์มั่ง
จุ่มข้าวแป้ง
ครอบครัวญาติทางน้องบีโอนครับ happy มีความสุข เดี๋ยวเราจะไปทอดแหกัน เดี๋ยววันนี้เรามีครูจะทอดแห อันนี้ครูผมครับ เดี๋ยวจะสอนผมทอดแห เดี๋ยววันนี้เรางดตกปลานะ เดี๋ยวเราจะทอดแหเอา
ได้อยู่ว่าเรามาตกปลาวัน
สองแต้ม
ฮะ
สองแต้มนี่ตัวเท่านี้
เลย
น่า
เหยื่อเหยื่อ
เปล่า แล้วมันอ้วกออกมาเหลือตัวเท่านี้
เหยื่อแล้วเอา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 มาเยอะไหม
ไม่เยอะ
โอ้ย
ให้จักตัวดิ
น้ำเลยเนาะเขาจะไปเอา
มา
เหยื่อเหยื่อปลอมอ่ะ
เหยื่อปลอมไง
เออ
ปลายางเนี่ย
เอาจะเอาไปล่อปลาช่อน
นี่ ได้อืม
เอามากี่ตัว
สอง
เดี๋ยว เดี๋ยวผมส่งพัสดุมาให้
อันนู้นเลย
ไปเด้อเนี่ย.
ว่าเพิ่นว่าจะไว้เรียกเสียงไง
นี่แต่คนใหญ่ต้องโดนด่า
ไปเต้นอาหารไปมวนก็เจ้าภาพเนาะเงือดไหล
ตัวจี
เมื่อกันนะ
รวมแล้วเมื่อกี้มีได้ก็จะให้มีได้ก็จะให้โอ้
เนี่ย
สองร้อยแปดสิบ
โอ๊ต
จะซ้ำนี่ละ
โอ๊ตถ่าย
ความมันนะ
ถ่ายพี่หน่อย
เนี่ยราคามาตรฐาน
เดี๋ยวให้รางวัลรางวัลเอ่อตกปลาใหญ่กับตกปลาเล็กเดี๋ยวกดกดกดแล้วเออกดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปตัดต่อเองไม่เป็นไรแค่
ที่โรงงานไงอ่ะ
อยู่บ้านสองร้อยหก
แค่นี้ไม่ใช่ อืม
เอออีฟอมสองร้อยแปดสิบห้า
ไหนอะ
เอาบ่
เอาไอ้อีกขวดหนึ่งไปไหนอะ
ฮะ
เอาอีกขวดมาเลย
ขวดหนึ่ง
ส่งลงส่งส่งสองขวดเลย
ฮะ
ส่งสองขวดเลย
กินทีละขวดก่อน
ไม่จะส่งมอบ
อ๋อ
ถ่ายวีโออยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดต่อเนี่ย
โอ้จริง
เออ
จริงจังขนาดเลย
ไม่ได้ไม่ได้
วาย
จริงจังงานก็
มันต้องมีที่มาที่ไปอะไรตัวนี้จังเห็น
เอ่อใครใครใครได้รางวัลไอไอไอเนี่ย
รางวัลไหนตัวไหนนี่
ไอ
พี่พี่
ไอนี่ไอนี่อ๋อ
พี่เอกมีมีลงมีมีลง YouTube อะไรเปล่า
มีมี
ไม่ผมจะเป็น FC ไง
อันนี้อันนี้อันนี้
เข้าเข้าเลยเข้าเลย
ไม่ผมจะเป็น FC ให้
อันนี้อันนี้
เข้าเลย
ไง
อันนี้ปลาตัดหาง
น้าพี อืมเดี๋ยวก่อนหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เสียงก็
เดี๋ยวผมจะกดไลค์
อะไร
ไอ้ดำบ่
ให้ไง พี่เอกก็ได้ตังค์ใช่ป่ะ
เออเออใช่ใช่ฮะตัดหาง
เปิดเปิดไหมเปิด
ไอ้วาย
ใครตัดหาง
เอากล่องออกไหม
ตัดหาง
เอากล่องออกไหม
กับตัวใหญ่
เราซื้อหยัง
ใช่ไหม
ไอ้ดำ
ตัดหางกับตัวใหญ่
เอ้ยใคร เอ้านี่ไงได้เนี่ย
เนี่ยตัวใหญ่
เออใช่
เอามาสิจะกลับบ้าน
เดี๋ยวก่อนใครได้นะงงมัน
ตัวใหญ่นี่ไงตัวใหญ่สองร้อย
ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
เออ
เออ
เอาสองร้อยอันนี้ไม่เกี่ยว
เออ
เดี๋ยวก่อนใครได้อีกคนนะ
บ่เกี่ยว ราคาเด้ราคาได้
เอ้าราคา
ของราคาได้หั่น
ราคานี่หว่า
ตัวเบียร์ลังหนึงเออเบียร์ลังหนึงเบียร์เป็นเดา
ตอนแรก เออใช่ใช่ตอนแรกตอนแรกน้องไอ้คนนั้น
ของราคา
คนนั้นแล้วโดนตบ
เอาบ่
โดนตบไปตอนจบ อันนี้
นาคาตัดหาง
นักคาเราครับผม
ตัดหางตัดหาง
ได้
ตัดหาง
ได้ได้ตัดหาง
เนี่ย
หางมันมันเบียร์ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ไปใหญ่อ่าอันนี้ตัดหางอันนี้ตัดหาง
โอ้อัดวิดีโอวะนี่
บ่เบียร์บ่
ตัดหาง
บ่กินเบียร์วะ
เป็นเป็น
ตัดหาง
อัดวิดีโอ
โอ้เป็นเป็นชุดเลยเหรอเนี่ย
อัดอัดอยู่อัดอยู่
โอ้
เออ
ไม่เป็นไรพี่ตัดตัดต่อได้ดูดิว่าถ่ายโอเคถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ไม่เป็นไรอ้าวรางวัลตัดหาง
อัดอัดอะไรนี่ ตอนนี้อัดอ๋อ
เออ
สองขวดครับผม
น่ะ
โอเค
โอเค
อ้าว
เอา
ใส่ตะกอนมันนะมา
อันนี้ก็
ยังหมอบอยู่ป่ะเด้อ
ราง
ใส่ตะกอนมันใส่หรอมา
รางวัลปลาใหญ่สุดครับผมโอ้น่าจะสองโลขึ้นเนาะ
เอาไว้
ถึงไหมสองโล
มันถึงถึงถึง
ไม่ถึงเหรอ เออ
หม้อหม้อหม้อ
นี่ครับผม
พอดีมือมืออื่นไป
สองร้อย
สั่งคอนเทนต์อีกก็มืออด
น่ะ
ครับผม
เป็นจริงเลยโมเป็นว่าเฮ็ดเด่นๆได้เป็นจริงเลย
ขอบคุณครับผม
บักซ้อแท้บ่
อ่า
แล้วอด
ของแท้อะไร
ครับมืออื่นผ่านไป
ซ้อมแท้
สองร้อยอร่อยอร่อยนะ
ไปไอ้ ตกปลา
อะไร
เอาคอยผู้สนับสนุน
หน้ากู
มันเห็นแล้ว มันเห็น มันเห็นแล้ว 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 นานาเขาจากต้นเลยสดๆ ไม่มีอันนี้ไม่มียอมแน่นอนของสดๆ เดี๋ยวผมกัดให้ดูเนี่ยอืมสดๆอืมสุดยอดอืม อืม อืม
สาวก็คืนน้ำลายน้ำ
พี่เองอยู่กับอยู่กับไผสิไผบ่สิบอกพ่อยคนเมื่อยังได้กูลืมอยู่อัน
อืม เอาป่ะเอาเพิ่งเอาป่ะ เอามา
ไม่อยู่
ไหนนะอืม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 
ไปแย่มาสดๆร้อนๆได้หัน
โอ้ยไข่มดแดงสดๆร้อนร้อนร้อนจริงครับ
อุตเมมันจะไกลมาก
ร้อนแล้วแม่แม่ยายรอแล้วตอนเนี้ย ขึ้นแล้วขึ้นขึ้นตัวแล้วเอา
มาทำไม
แล้วเอาไปวาง
หนู
หืม
เอาถาดมามามาในเทเอา
สดไม่สดดูมดกันแล้วกันครับผม
ไอ้นั่นต้องไปเก็บแม่มันออกอีกเด้นี่
เอาพระถาดย่างหนูเอาพระถาดให้
อืม นี่ครับ
โอ้ยถ้าเราไปผูกซื้อๆได้นี่
เหรอ
ปลาร้าไอ้บีสิได้กินได้นี่
นาเขาสอยมากันสดๆเมื่อเช้าครับผม ไม่มีแบบแช่แข็งครับ อันนี้สดๆจากต้น
สดไม่สดก็ดูตัว
ดูดูมดครับผม
ไอ้นี่ไอ้นี่แบบมาสดๆเลยเนี่ยเออ
เราได้เราได้สามหักเจ้าหน่อยก็มีการเออเออเออ
อืม จะดบชั้นดี ธรรมชาติสร้างให้ครับผม
เออ และไอไอยาสมุนไอไอสมุนไพร